สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องของเราทุกท่าน วันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับสถานการณ์สุดระอุ ณชายแดนไทยกัมพูชา ที่กำลังทวีความตึงเครียดขึ้นอย่างถึงขีดสุด ไม่ใช่เพียงแค่การปะทะตามแนวชายแดนธรรมดาอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือการเผชิญหน้าที่กำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาคนี้ และอาจนำไปสู่จุดจบของระบอบเผด็จการที่กดขี่ประชาชนมาอย่างยาวนาน เตรียมตัวให้พร้อม เพราะข้อมูลที่เราจะนำเสนอในวันนี้ จะเจาะลึกทุกรายละเอียด ทุกยุทธวิธี ทุกความเคลื่อนไหว ที่ทำให้สถานการณ์ระหว่างสองประเทศก้าวเข้าสู่จุดที่ไม่มีวันหวนกลับ ท่านผู้ชมครับ นาทีนี้ใครก็ไม่สามารถช่วยกัมพูชาได้อีกแล้ว กองทัพไทยของเราได้ไฟเขียว เดินหน้าปฏิบัติการแบบไม่มีเบรก ใช้คำว่าเข้าพื้นที่ทวงคืนทั้งหมด นี่คือคำประกาศกร้าวที่ชัดเจนจากผู้บัญชาการระดับสูง และเราได้เห็นผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมแล้ว ในการทวงคืนพื้นที่สำคัญกลับมาได้ถึง 2 จุด นั่นคือบ้านหนองย่าแก้ว และบ้านหนองจาน รวมถึงปราสาทคันนา ที่ได้รับการยืนยันการยึดคืนมาอย่างสมบูรณ์ เหลืออีกเพียง 3-4 จุดยุทธศาสตร์ ที่เราต้องยึดกลับคืนมาให้ได้โดยเด็ดขาด การรุกคืบที่ดุดันของกองทัพไทยเช่นนี้ สร้างความหวาดกลัวให้กับฝ่ายกัมพูชาอย่างไม่อาจปฏิเสธได้ ท่ามกลางปฏิบัติการที่เข้มข้นของกองทัพไทย ฝ่ายกัมพูชา โดยเฉพาะรัฐมนตรีของพวกเขา ก็ต้องดิ้นรนหาทางรอดอย่างสิ้นหวัง มีรายงานข่าวที่ยืนยันว่า รัฐมนตรีกัมพูชาต้องเร่งบินไปอย่างเวียดนาม เพื่อร้องขอความช่วยเหลือ ให้เวียดนามเข้ามาไกล่เกลี่ยในการเจรจากับประเทศไทย ให้มีการหยุดยิง นี่ไม่ใช่การเจรจาจากตำแหน่งที่แข็งแกร่ง แต่เป็นการร้องขอจากสถานะที่อ่อนแอ และใกล้จะพ่ายแพ้ สื่อของเวียดนามเองก็ออกมาเปิดเผยข่าวนี้อย่างชัดเจน ถึงคำขอความช่วยเหลือจากกัมพูชา แต่ทว่าเวียดนามชาติที่เคยมีสัมพันธ์ใกล้ชิดกับกัมพูชาในอดีต กลับเลือกที่จะไม่ยุ่งเกี่ยวในความขัดแย้งครั้งนี้ นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญอย่างยิ่งท่านผู้ชมครับ ในใจของผู้นำเวียดนามคงจะก้องกังวานด้วยคำถามที่ว่า มึงเป็นคนยิงเขาก่อน ก็ต้องแก้กันเอง นี่คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่า กัมพูชาต้องเผชิญหน้ากับผลของการกระทำของตัวเองอย่างโดดเดี่ยว ไม่มีมิตรแท้ที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยในยามวิกฤตเช่นนี้ เมื่อมองสถานการณ์เช่นนี้แล้ว ต้องบอกว่ากัมพูชากำลังดิ้นตาย พวกเขาพยายามหาคนช่วยทุกวิถีทาง โดยเฉพาะในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ มีรายงานว่าการเข้าไปหาเวียดนามของรัฐมนตรีกัมพูชา มีจุดประสงค์หลักคือ การขอเครื่องบินจากเวียดนามเพื่อนำมาใช้ในการทำสงคราม แต่เวียดนามก็ยังคงยืนยันในจุดยืนที่จะไม่เข้าข้างฝ่ายใด นี่เป็นสถานการณ์ที่ย่ำแย่สำหรับกัมพูชาอย่างแท้จริง เพราะหลังจากที่ปะทะกับไทยมาได้เพียง 2 วัน กระสุนของพวกเขาก็ใกล้จะหมดลง อุปกรณ์ทางทหารต่างๆ ก็โดนถล่มทำลายไปแทบทั้งหมดแล้ว กองทัพไทยของเราได้เก็บกวาดทุกอย่างที่ขวางหน้าอย่างเป็นระบบ วันนี้เองเราได้รับข่าวที่ยืนยันว่า คลังแสงของจรวด BM-21 ของกัมพูชาได้ถูกถล่มจนแตกไปแล้ว นี่คือการทำลายศักยภาพทางทหารที่สำคัญของเขาอย่างร้ายแรง ไม่เพียงแค่นั้น ฐานสแกมเมอร์ คาสิโนต่างๆ ที่ใช้เป็นแหล่งหลบซ่อน และแหล่งเงินทุนผิดกฎหมาย ก็โดนถล่มอย่างหนักหน่วงเช่นกัน รถถังของกองทัพไทยได้บุกเข้าไปยิงกันแหลก นี่คือความน่ากลัวของกองกำลังไทยที่ได้รับการจัดอันดับให้อยู่ในอันดับที่ 25 ของโลก ซึ่งในความรู้สึกของผมนี่เป็นเพียงเผินๆเท่านั้น เพราะเมื่อพิจารณาจากกลยุทธ์ที่ทหารไทยเราใช้ ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าเราสามารถรอให้กัมพูชาสิ้นลมตายเองก็ยังได้ นั่นคือการยึดปืน ยึดจรวดของพวกเขา แล้วปล่อยให้ระดมยิงมาเถอะครับ เดี๋ยวกระสุนก็จะหมดเอง และถึงตอนนั้นเองฮุนเซนจะต้องร้องจากอย่างแน่นอน แน่นอนว่าในตอนนี้ฝ่ายกัมพูชายังคงยิงถล่มใส่ทางฝั่งของปราสาทตาควายอย่างต่อเนื่อง คลิปวิดีโอที่เราเห็นอยู่ในตอนนี้นั้น ไม่ใช่การเฉลิมฉลองบุญบั้งไฟแต่อย่างใด นี่คือภาพของจรวด BM-21 ที่กัมพูชาด่าหน้าปูพรมเข้าใส่ปราสาทตาควาย นี่คือจุดที่ทหารกัมพูชาเสริมกำลังเข้ามาอย่างหนาแน่น มีการถล่มด้วย BM-21 ปืนใหญ่และปืนคอ แสดงให้เห็นว่ากัมพูชาไม่ยอมคืนพื้นที่ให้เราง่ายๆ พวกเขาพยายามยื้อยุดทุกวิถีทางเพื่อรักษาจุดยุทธศาสตร์นี้ไว้ กองทัพไทยเองก็ต้องหาวิธีเจาะช่องทางเข้าไปอย่างชาญฉลาด แต่ท่ามกลางความดุเดือดของการปะทะ ล่าสุดเราได้รับข่าวร้ายอีกครั้ง ในเรื่องของการเสียสละพลีชีพของทหารไทยเราในพื้นที่ ปราสาทตาควาย ซึ่งถือเป็นการสูญเสียที่น่าเศร้า และเป็นสิ่งที่ย้ำเตือนให้เห็นถึงความจริงของสงคราม และความกล้าหาญของเหล่าวีรบุรุษผู้กล้าหาญที่ยอมสละชีพเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ เราขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวผู้เสียชีวิต และขอสดุดีในวีรกรรมของทุกท่านที่ยอมพลีชีพเพื่อแผ่นดินไทย และแล้วพระเอกของเราก็มาถึง เมื่อกริพเพนเครื่องบินขับไล่ประสิทธิภาพสูง ได้บินขึ้นจากสนามบินเรียบร้อยแล้ว พิกัดเราไม่ขอเปิดเผย แต่ที่แน่ ๆ คือมันได้ทะยานขึ้นฟ้าไปแล้ว กัมพูชาเตรียมตัวกระจุยได้เลย การไปทิ้งไข่ของกริพเพนในครั้งนี้ คือการแสดงแสนยานุภาพทางอากาศที่เหนือกว่าอย่างชัดเจน คุณวาสนานานุ่วม นักข่าวอาวุโสฝ่ายการทหาร ได้ออกมาเปิดเผยอย่างหมาดๆว่า กริพเพนสองเกลอมาแล้ว บินทิ้งไข่ที่หมายทางทหารเขมรกระจุยสองเกลอนี้หมายถึงเครื่องบินสองลำที่พากันบินไปหย่อนไข่หรือก็คือทิ้งระเบิดแม่นยำสูงใส่เป้าหมายทางทหารของกัมพูชา เราต้องรอติดตามข่าวกันอีกทีว่าเป้าหมายที่ไปทิ้งนั้นจะอยู่จุดไหน แต่ที่แน่ ๆ คือกองทัพอากาศไทยของเราเหมือนอัดอั้นมาหลายเดือน ตั้งแต่การปะทะกันในรอบแรก ตอนนี้พวกเขาโพสต์ข้อความแสดงความพร้อมไม่หยุด และล่าสุดยังออกมาตอกย้ำถึงความดุร้ายและความมุ่งมั่นของกองทัพอากาศไทย นี่เล่นเอาฮุนเซนถึงกับขาอ่อนอย่างแน่นอน เมื่อกองทัพอากาศไทยประกาศลั่นว่า จะดำเนินการถล่มต่อไป จนกว่ากัมพูชาจะหยุดเป็นภัยคุกคามต่อประเทศไทยของเรา นี่คือคำประกาศที่ชัดเจนและหนักแน่น หากไม่ยอมก็จะถล่มต่อไป เอาให้คุกเข่าคลานต่ำมากราบตีนไทยกันเลยทีเดียว นี่ไม่ใช่คำพูดที่เกินจริง แต่เป็นการแสดงออกถึงจุดยืนที่แข็งกร้าวของกองทัพอากาศไทยที่อัดอั้นมานาน ต้องใช้คำว่าดุวันดุคืน พรุ่งนี้ถ้ายังไม่ยอมก็จะถล่มต่อไปอีก ทั้ง F-16 และกริพเพนได้บินขึ้นปฏิบัติการพร้อมกันแล้ว หลายคนอาจจะบอกว่าอยากเห็น AT6 บ้าง เมื่อไหร่จะมา ก็ไม่แน่เหมือนกัน อาจจะได้เห็นเหมือนกัน ถ้ากัมพูชายังดื้ออยู่เช่นนี้ งานนี้ฝ่ายกัมพูชาเละเป็นโจ๊กอย่างแน่นอน เพราะการที่พวกเขายังคงเสริมกำลังเข้ามาอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ปะทะ ก็เท่ากับว่าเป็นการส่งทหารเข้ามาเป็นปุ๋ยให้กับแผ่นดิน รายงานการเสียชีวิตของทหารคาดการณ์ว่าจะเยอะเลยทีเดียว ในรอบแรกมีการเสียชีวิตไปแล้วถึง 6,000 นาย รอบนี้น่าจะคูณ 2 เข้าไปอีกสำหรับฝ่ายกัมพูชา ทั้งกริพเพนและ F-16 ที่พากันไปหย่อนไข่หรือทิ้งระเบิดอย่างแม่นยำ รวมถึงปืนใหญ่ของเราที่เรื่องความแม่นยำนั้นไม่ต้องห่วง ยังไม่รวมถึงปืนคอ อาวุธยุทโธปกรณ์ ปืนเล็กปืนน้อยที่ปะทะกันหน้าแนว ผมเชื่อว่าความเสียหายและจำนวนการเสียชีวิตของฝ่ายกัมพูชาจะเยอะกว่าเดิมคูณ 2 เท่า ในขณะที่ฝ่ายไทยของเราตามรายงานล่าสุดจากเพจของคุณวาสนานานุ่วม นักข่าวอาวุโสฝ่ายการทหาร ระบุว่าการปะทะกัน 2 วัน 8 คืน ทหารไทยเราเสียชีวิต 3 นาย บาดเจ็บ 52 นาย เฉพาะวันนี้วันที่ 9 พลีชีพไปแล้ว 2 นาย และบาดเจ็บ 28 นายในวันเดียว เราขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ต่อทหารกล้าที่ยอมสละชีพเพื่อรักษาผืนแผ่นดิน และขอสดุดีวีรกรรมของทหารทุกท่านที่รักษาดินแดนอธิปไตยของเราไว้ด้วยชีวิตและเลือด และแล้วพระเอกของเราก็มาถึง เมื่อกริพเพนเครื่องบินขับไล่ประสิทธิภาพสูง ได้บินขึ้นจากสนามบินเรียบร้อยแล้ว พิกัดเราไม่ขอเปิดเผย แต่ที่แน่ ๆ คือมันได้ทะยานขึ้นฟ้าไปแล้ว กัมพูชาเตรียมตัวกระจุยได้เลย การไปทิ้งไข่ของกริพเพนในครั้งนี้ คือการแสดงแสนยานุภาพทางอากาศที่เหนือกว่าอย่างชัดเจน คุณวาสนานานุ่วม นักข่าวอาวุโสฝ่ายการทหารได้ออกมาเปิดเผยอย่างหมาดๆว่ากริพเพนสองเกลอมาแล้ว บินทิ้งไข่ที่หมายทางทหารเขมรกระจุยสองเกลอนี้หมายถึงเครื่องบินสองลำที่พากันบินไปหย่อนไข่หรือก็คือทิ้งระเบิดแม่นยำสูงใส่เป้าหมายทางทหารของกัมพูชา เราต้องรอติดตามข่าวกันอีกทีว่าเป้าหมายที่ไปทิ้งนั้นจะอยู่จุดไหน แต่ที่แน่ ๆ คือกองทัพอากาศไทยของเราเหมือนอัดอั้นมาหลายเดือน ตั้งแต่การปะทะกันในรอบแรก ตอนนี้พวกเขาโพสต์ข้อความแสดงความพร้อมไม่หยุด และล่าสุดยังออกมาตอกย้ำถึงความดุร้ายและความมุ่งมั่นของกองทัพอากาศไทย นี่เล่นเอาฮุนเซนถึงกับขาอ่อนอย่างแน่นอน เมื่อกองทัพอากาศไทยประกาศลั่นว่าจะดำเนินการถล่มต่อไป จนกว่ากัมพูชาจะหยุดเป็นภัยคุกคามต่อประเทศไทยของเรา นี่คือคำประกาศที่ชัดเจนและหนักแน่น หากไม่ยอมก็จะถล่มต่อไป เอาให้คุกเข่าคลานต่ำมากราบตีนไทยกันเลยทีเดียว นี่ไม่ใช่คำพูดที่เกินจริง แต่เป็นการแสดงออกถึงจุดยืนที่แข็งกร้าวของกองทัพอากาศไทย ที่ได้อัดอั้นมานาน ต้องใช้คำว่าดุวันดุคืน พรุ่งนี้ถ้ายังไม่ยอมก็จะถล่มต่อไปอีก ทั้ง F-16 และกริพเพนได้บินขึ้นปฏิบัติการพร้อมกันแล้ว หลายคนอาจจะบอกว่าอยากเห็น AT6 บ้าง เมื่อไหร่จะมา ก็ไม่แน่เหมือนกัน อาจจะได้เห็นเหมือนกัน ถ้ากัมพูชายังดื้ออยู่เช่นนี้ งานนี้ฝ่ายกัมพูชาเละเป็นโจ๊กอย่างแน่นอน เพราะการที่พวกเขายังคงเสริมกำลังเข้ามาอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ปะทะ ก็เท่ากับว่าเป็นการส่งทหารเข้ามาเป็นปุ๋ยให้กับแผ่นดิน รายงานการเสียชีวิตของทหารกัมพูชา คาดการณ์ว่าจะเยอะเลยทีเดียว ในรอบแรกมีการเสียชีวิตไปแล้วถึง 6,000 นาย รอบนี้น่าจะคูณ 2 เข้าไปอีกสำหรับฝ่ายกัมพูชา ทั้งกริพเพนและ F-16 ที่พากันไปหย่อนไข่หรือทิ้งระเบิดอย่างแม่นยำ รวมถึงปืนใหญ่ของเราที่เรื่องความแม่นยำนั้นไม่ต้องห่วง ยังไม่รวมถึงปืนคอ อาวุธยุโทโธปกรณ์ ปืนเล็กปืนน้อยที่ปะทะกันหน้าแนว ผมเชื่อว่าความเสียหายและจำนวนการเสียชีวิตของฝ่ายกัมพูชาจะเยอะกว่าเดิม